ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินทางไปที่ 4QueensConcert นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็เพิ่งกำลังนั่งรถเมล์แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ BTS บางหว้านะครับ แล้วเดี๋ยวจะเริ่มการเดินทางในครั้งนี้กันทุกคน ถ้าอยากรู้จะเป็นยังไง เดี๋ยวถึง BTS บางหว้าแล้วเราค่อยว่ากันนะครับ โอเค ไปเดี๋ยวเจอกันที่ BTS บางหว้า ตอนนี้นะครับเราก็ลงรถเมล์มาแล้ว แล้วเราก็กำลังจะขึ้นไปที่ BTS บางหว้ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นตรงบันไดเลื่อนข้างหน้า แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นส่วนที่เชื่อมกันระหว่าง MRT กับ BTS บางหว้า ตรงนี้นะครับจะเป็น MRT บางหว้า แต่เราจะไปขึ้น BTS บางหว้า ซึ่งอยู่ติดกันเลย ก็คือตรงนี้นั่นเอง เราเข้ามาแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปกดบัตรสำหรับเดินทาง BTS อันนี้กัน ตอนนี้นะเราอยู่บางหว้า แล้วเราก็จะไปที่อนุสาวรีย์ก็กด M3 แล้วก็จ่ายตังค์นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ BTS สยามแล้วนะครับ และเดี๋ยวเราก็กำลังจะขึ้นไปต่อที่อนุสาวรีย์ชัยนั่นเอง ตอนนี้นะครับเราก็มาถึง BTS อนุสาวรีย์ชัยแล้ว แต่เราจะเดินไปขึ้นรถตู้กันที่เกาะพหลโยธินนะครับ เราก็จะเดินเลาะไปเรื่อยๆ ตามสกายวอล์กเลย พอถึงทางแยกตรงนี้นะครับ ที่ข้างหน้าเราจะเป็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ให้เราเลี้ยวขวาไปตาม แล้วก็เดินต่อไปตามสกายวอล์ก อย่างเงี้ยเราก็จะเห็นวิวของ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเดินตามสกายวอล์กไป ยังเกาะพหลโยธินนะครับ เมื่อกี้ บน BTS วุ่นวายนะครับเราก็เลยไม่ได้อัดมาเพราะฉะนั้น เราออกมาจาก BTS อนุสาวรีย์ชัยทางออก3ทางออก3นะครับ แล้วก็ คือสาย BTS เนี่ยมันจะ ลงจากบางหว้าไปเปลี่ยนสายรถ สายแรกเนี่ยจากบางหว้าเขาจะมาจอดที่สยาม ออกจากรถ BTS มาแล้วก็เดินไปฝั่งตรงข้ามไม่ต้องเปลี่ยนชั้นนะไม่ต้องเปลี่ยนชั้นไม่ต้องขึ้นลง นะครับมันจะเป็นปลายสายคือคูคต เราก็ขึ้นรถ ปลายสายคูคตมา แล้วก็ รอ BTS จากสยามมาลงที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ N3 เดี๋ยวเราจะเดินตรงไปถึงตรงจุดนั้น โอเค อันนี้ทุกคนเห็นไหมเราจะไปรอตรงนี้กันที่เป็นรถเมล์ นะแล้วเราก็จะเดินต่ออีกหนึ่งเพื่อไปขึ้นรถตู้แล้วก็ไปถึง Impact Challenger นั่นเองนะครับ อ่ะเดินต่อ จริงๆตรงนี้เพื่อนๆจะขึ้นรถตู้ไป Impact ก็ได้ หรือว่าจะรอรถเมล์สาย166ก็ได้เดี๋ยวเราจะแปะ หลากหลายเส้นทางที่พาไปที่ Impact อ่ะเราก็เดินต่อไปเรื่อยๆ อันนี้เพื่อนๆจะเดินตรงยาวเลยวิธีนี้ เดินลงสกายวอล์กไปยาวๆเลย จะถึงแล้วจ้า ทุกคนเราลงมาแล้วตอนนี้ฝนเริ่มตกเราจะเห็นท่ารถตู้ตรงนี้แต่ว่าที่ ท่ารถตู้ตรงนี้มันจะไปสมุทรสาครแต่เราไม่ไป เราจะไปที่ Impact ไปรถเมล์นะ166ไปได้ แล้วเราก็มาเข้าเดินหลังป้ายรถเมล์ตรงนี้นะจ๊ะ แล้วเราก็จะเดินทะลุหลังป้ายรถเมล์มา แล้วเราก็เจอร้านนี่ข้าวแกงปักใต้กับ XLT ตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คสำคัญเพราะอะไร เพราะว่าหลังตรงนี้จะมีรถตู้อยู่นั่นเอง นี่เห็นไหมวินเมืองทองธานีนะแล้วเราก็จะ เจอในที่สุดนั่นเองนะครับ โอเคเพื่อนๆ เราก็เดินทางมาถึง Impact เรียบร้อย คือรถเขาจะจอดหน้า Impact เลยทุกคนนี่ Impact ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินไป Impact Challenger ก็คือตึกนี้ ก็คืออันนี้ Impact ส่วนอันนี้ Impact ส่วนอันนี้ก็คือ Impact Challenger มันจะอยู่ทางซ้าย ถ้าเราหันหน้าเข้า Impact มันจะอยู่ทางซ้ายมือของ Impact ก็คือตรงนี้เลยตึกที่เป็นยาวๆตรงนี้
เราจะเดินไปกันเพื่อนๆ เสียงดังนิดนึง
นี่มีงานเยอะมาก ที่นี่ แต่เราจะเดินไปกันนะ เห็นป่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ Impact แล้วฝั่งตรงข้าม Impact ก็คือที่ที่เราจะมาขึ้นรถเย็นนี้ค่ะกลับกัน เขาเรียกว่า AKTIV Square Active Square ซึ่งเราได้จองลูปไว้แล้ว ลูปคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันท้ายคลิป ตอนนี้เดี๋ยวเราเดินต่อ เราข้ามถนนมาแล้ว นี่ไงทุกคน Impact Challenger ถึงแล้วทุกคน โอเคทุกคน เมื่อกี้คือ Impact Challenger ด้านหน้า นี่เราเดินมาด้านข้างอยู่ติดกับ Impact เมืองทองธานีเลย เดี๋ยวเรากำลังจะเดินขึ้นไป โอเค ทุกคนกลับมา เราไปแลกบัตรมาเรียบร้อย แล้วก็ไปซื้อของมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าในนั้นคนมันเยอะ เราก็เลยกลัวว่าเสียงดัง แล้วเดี๋ยวคลิปมันจะไม่ได้ยิน บวกกับมันวุ่นวายหลายอย่าง เราก็เลยออกมาถ่ายข้างนอกดีกว่า อ่ะ ตอนนี้ก็คือเรามาออกมากินข้าว หาอะไรกินก่อนที่เราจะไปสนุก enjoy กันใน1 ทุ่มวันนี้ ข้าวเนี่ยก็คืออันนี้ทุกคน เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ คือเราไม่กินขาไก่ แต่ว่าเราลืมบอก เรานึกว่าเขาไม่มีใส่ให้ ไม่เป็นไร สถานที่ที่เรากินอยู่ก็คือ The Portal The Portal เนี่ยมันอยู่ระหว่าง Impact Arena กับ Impact Challenger เพราะฉะนั้นเราเดินออกจาก Impact Challenger มาที่นี่ The Portal แล้วก็ขึ้นมาชั้น 3 มันจะเป็น food court มีร้านอาหารเยอะแยะมากมาย วันนี้เราเลือกกินเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะ แต่เรามากินกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับไปนั่งรอ จนกว่าจะ1 ทุ่มนั่นเองเพื่อเข้าฮอลล์การแสดง จริงๆมันเข้าฮอลล์ได้ตั้งแต่5 โมงเย็นเลยด้วยซ้ำได้จ้า เดี๋ยวกินข้าวก่อน
คนเดียวมานานหลายปี ไม่มีใครเข้ามาสักทีให้เวลาค่อยๆทบทวนว่าเธอและฉันยังรักยังอยู่ไหมหากยังห่างกันไป จะเป็นอย่างไรจากนี้ No แต่ถ้าหากว่าเธอไม่เหงา หากว่าเราไม่คิดถึงกัน สุดท้ายแล้วที่อยู่ห่างกัน ไม่ทำให้รู้สึกเหงาใจ ก็ไม่ควรกลับมาอีกครั้งแยกทางชั่วคราวก็คงเปลี่ยนเป็นชั่วนิรันดร์อาจจะเหลือแค่เพียงภาพทรงจำแต่อย่างน้อยเราก็ได้ทำดีที่สุดแล้ว เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ เขาว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจ ฉันว่าสายตาเธอหลอกฉันไม่ได้ จะอยากจะหลอกใครก็ตามใจ แต่อย่ามาหลอกฉันเลย ถ้าไม่รักเราเธอจะเสียใจ ดีๆเธอถูกรักเธอก็รู้ว่ามีไม่มา ชอบแบบนี้กับฉัน You're the only only one
You better love me.
เพราะฉันไม่เหมือนใครหาไม่ได้หรอกใช่ไหมปล่อยให้ฉันไประวังจะเสียดายนะเพราะฉันไม่เหมือนใครน่ารักแบบนี้มีที่ไหนก็อย่ามองข้ามไปถ้าไม่รักก็เธอจะเสียใจเพราะฉันไม่เหมือนใครหาไม่ได้หรอกใช่ไหมปล่อยให้ฉันไประวังจะเสียดายเพราะฉันไม่เหมือนใครน่ารักแบบนี้มีที่ไหนก็อย่ามองข้ามไปถ้าไม่รักก็เธอจะเสียใจ น้องกันก็เพราะเธอเข้ามาทำให้อะไรอะไรอะไรมันช่างดีกว่า แต่เพราะเธอฉันไม่ต้องการอะไรอะไรอะไรไปมากกว่าตั้งแต่มีเธอ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงดังๆหน่อยค่ะ ขอดูมือทุกคน และร้องท่อนต่อไปให้ดังที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ One, two, three, go.
เข้ามาทำให้อะไรอะไรอะไรมันช่างดีกว่า ก็เพราะฉันไม่ต้องการอะไรอะไรอะไรไปมากกว่า
One, two, three. ก็เพราะเธอทำให้อะไรอะไรอะไรมันช่างดีกว่า เพราะเธอฉันไม่ต้องการอะไรอะไรอะไรไปมากกว่าตั้งแต่มีเธอฉันมีความสุข
แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้น จะสุขใจกว่าฉัน อยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารัก กัน
ที่เธอเคยบอกฉัน อยู่ไม่ได้ถ้าเธอไม่อยู่โปรดรับรู้เธอยังอยู่ในใจ ที่เธอเคยบอกฉันอย่า แต่เพราะเธอที่ทำไม่ได้ที่วาดไว้ วยกัน จากที่ฉันต้องฟัง บอกด้วยได้สักที ว่าคนคนไหนที่ต้องการใช้เธอคนนี้ หรือว่าอาจจะเป็นเขา อยากรู้ว่าเธอเป็นใคร อยาก ประกาศได้ไหม ต้องการจะแจ้งให้ทราบ ว่าถ้าฉันไม่มีใครอยู่คนเดียวก็เหงาใจ รีบด่วน แค่อยากรบกวน เพราะว่าฉันไม่สมควรจะเหงา บอกคุณได้ไหม แม้คุณจะไม่อยากทราบลองเปิดใจให้ฉันทีในเมื่อเราเหงาเหมือนกันอย่างนี้ คงจะดีกว่าไหม ความในใจที่พูดไป ได้โปรดทราบแล้วไม่เปลี่ยนไปได้หรือเปล่า Hey ไปทำไม ในเมื่อเธอนั้นชอบคนเลว หากว่าคนที่ดีแปลว่าเธอต้องหลอกแล้ว เธอเป็นคนที่ฉันไปทำไม ในเมื่อเธอชอบคนเลว เป็นคนเลว ไม่ต้องเหนื่อย ส่วนเธอเองนั้นเป็นอย่างไร ดึกดื่นกลางคืนแบบนี้ไม่รู้ว่าเธอจะนอนหลับได้ไหม เหงาเหมือนกันบ้างไหม คงตาเหงาหัวใจก็ยังวนวนจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ ไม่อยากอยู่แบบเหงา สวัสดีทุกคนค่ะอิงค์วรุณธรค่ะ ไม่อยากจะเหงาแล้วฉันไม่อยากจะเหงาแล้วถ้าเธอได้รู้คงจะดีถ้าเธอทักมาคงจะดีไม่อยากจะเหงาแล้วฉันไม่อยากจะเหงาแล้วถ้าเธอได้รู้คงจะดีถ้าเธอทักมาคงจะดี ไม อยากจะเหงาแล้วฉันไม่อยากจะเหงาแล้ว You will always be inside my heart. いつもあなただけの場所があるから I hope that I have a place in your heart too. Now and forever you are still the one 今はまだ悲しいラブソング新しい歌歌えるまで You always gonna be my love. いつか誰かとまた恋に落ちても I remember to love you taught me how you're always gonna be the one. なら悲しいラブソング Now and forever. Tears so deep in your eyes, touch on you more and more.
กันราตรีจากที่นี้เธอเป็นใคร เคยจะไปที่ไหนก็ไม่เคย โอ้ยเธอไงอยากเธอสิสิที่ยืนเป็นอย่างนี้ฉันเป็นเธอจริงๆจริงๆ
Hey Romeo กับจูเลียตยังมามองตาข้าเจอคนเดียวอ ฉันรีบออกมาจากในกันทีออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอไม่นานไม่นาน
ที่เธอออกมา ที่เธอมา
อย่ามาทำให้ใจต้องอ้าวเพราะรู้ว่าเธอไม่รู้สึกดีเหมือนได้มาไกลต้องไม่มี คิดไปกัน
ขอดูมือสูง
เพราะรักที่ออกมาจากตัวด้วยกัน W G B และคือชื่อทั้งวัน ก็ขอให้เธอในการเธอไม่ให้ไม่ทัน I want you.